ขณะนี้นะครับผมอยู่หน้าบูธ Mercedes-Benz ครับ Mercedes-Benz จัดเต็มไฮไลท์ถึง 5 รุ่นด้วยกันนะครับ และมีรุ่นต่างๆ นอกเหนือจากนี้อีกมากมายเลยทีเดียวครับ เราเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 นั้น Mercedes-Benz มียนตกรรมอะไร ให้พวกเราได้ชื่นชมกันบ้าง ขอเรียนเชิญครับ Mercedes-Benz โชว์วิสัยทัศน์แห่งอนาคต ย้ำความมุ่งมั่นในการมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้รถยนต์ในไทยที่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 42 ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ 4 เมษายน 2564 ที่ Impact Challenger Hall 3 เมืองทองธานี ด้วยการสร้างสรรค์บูธรถยนต์ Mercedes-Benz โฉมใหม่ ที่จะเซอร์ไพรส์ผู้ชมด้วย ประสบการณ์ดิจิทัลสุดล้ำลึก พร้อมโชว์ไฮไลท์เด็ดของรถยนต์รุ่นใหม่ ที่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์หรูอย่างต่อเนื่อง 5 รุ่นได้แก่ Mercedes-Benz E-Class Coupe และ Mercedes-Benz E-Class Cabriolet 2 ยนตกรรมสปอร์ตโฉมใหม่ ซึ่ง Mercedes-Benz นำมาเผยโฉมเป็นครั้งแรกในไทย พร้อมด้วย Mercedes-Benz The New E-Class Mercedes-AMG GLA 35 4MATIC และ Mercedes-Benz GLE 350 DE 4MATIC Exclusive โดย Mercedes-Benz ยังมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษ รับเลยทองคำหนัก 1 บาท มูลค่า 25,150 บาท สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ซื้อและรับมอบรถยนต์ Mercedes-Benz และ Mercedes-AMG รุ่นที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ถึง 15 เมษายน 2564 ที่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ และที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ ที่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 42 Mercedes-Benz พร้อมเชื่อมต่อประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์เข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ ด้วยการพลิกโฉมหน้าการสร้างสรรค์บูธ Mercedes-Benz ภายในงานใหม่ทั้งหมด ทั้งในเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมจาก Mercedes-Benz และประสบการณ์การพูดคุยกับ Digital Guide ที่ครอบคลุมและครบครัน ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าในทุกไลฟ์สไตล์ โดยเฉพาะการนำเสนอรถยนต์ที่ผสานเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ภายใต้กลยุทธ์ Electric First พร้อมทั้งพาผู้เข้าร่วมงานไปสัมผัสกับนวัตกรรมของ Mercedes-Benz ผ่านประสบการณ์ดิจิทัลสุดล้ำลึก Immersive Digital Experience ที่จะฉีกทุกกฎการเข้าชมงานมอเตอร์โชว์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สำหรับไฮไลท์ของรถยนต์ที่ Mercedes-Benz นำมาจัดแสดงภายในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 42 ได้แก่ Mercedes-Benz E200 Coupe AMG Dynamic ยนตกรรมที่รังสรรค์ขึ้นอย่างชาญฉลาด ด้วยการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Sensual Purity ที่ผนวกความเป็นสปอร์ตคูเป้เข้ากับความหรูหราได้อย่างน่าทึ่ง โดยมาพร้อมกับขุมพลังของเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง 4 สูบขนาด 1,991 ซีซี พร้อมเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์ ให้แรงม้าสูงสุด 197 แรงม้า พร้อมให้อัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 7.6 วินาที มอบความเร็วสูงสุดที่ 237 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Mercedes-Benz E200 Coupe AMG Dynamic วางจำหน่ายในราคา 4,550,000 บาท Mercedes-Benz E200 Cabriolet AMG Dynamic ยนตกรรมสปอร์ตเปิดประทุนสุดหรูหรา ที่พร้อมเผยความสง่างามให้โลกได้เห็น และถ่ายทอดความสปอร์ตได้อย่างเหนือชั้นในทุกมุมมอง โดยมาพร้อมกับขุมพลังของเครื่องยนต์เบนซิน แถวเรียง 4 สูบขนาด 1,991 ซีซี พร้อมเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์ ให้แรงม้าสูงสุด 197 แรงม้า พร้อมให้อัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 7.9 วินาที มอบความเร็วสูงสุดที่ 234 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Mercedes-Benz E200 Cabriolet AMG Dynamic วางจำหน่ายในราคา 5,140,000 บาท นอกจากนี้ที่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 42 Mercedes-Benz ยังร่วมมือกับหอการค้าเยอรมันไทย และบริษัทชั้นนำจากประเทศเยอรมนี ที่เข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ประกาศเปิดโครงการ Clean Air Initiative อย่างเป็นทางการ ด้วยจุดมุ่งหมายในการผลักดันให้บริษัทต่างๆ ผลิตสินค้าและบริการที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดอากาศที่สะอาดและบริสุทธิ์ โดย Mercedes-Benz จะนำโครงการ Charge to Change ที่ได้ริเริ่มขึ้นในปีที่แล้ว และได้รับเสียงตอบรับที่ดีเยี่ยมในการช่วยส่งเสริมให้ผู้ใช้รถยนต์ Plug-in Hybrid ทั่วประเทศไทย หันมาชาร์จเพื่อเปลี่ยนโลกร่วมกัน มารวมอยู่ในโครงการ Clean Air Initiative ในครั้งนี้ด้วย ผู้สนใจสามารถเข้าชมบูธ Mercedes-Benz ได้ที่งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 42 ที่ Impact Challenger Hall 3 เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 เมษายน 2564 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่น ได้ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz และผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-AMG อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ ที่ผ่านไปทั้งหมดนะครับก็คือไฮไลท์ของบูธ Mercedes-Benz ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 42 ครับ ถ้าท่านใดมีโอกาสนะครับ แวะมาชมที่บูธ Mercedes-Benz กันได้เลยครับ